ฮัลโหล ฮัลโหล
ของเรา
ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ เทสไมค์ก่อนนะคะ
อ่าท่านแถวที่ครับเดี๋ยว
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวย
อุ้ย ทำไมเป็นไฟแดงล่ะ โอเค สวัสดีลูกเพจอีจันค่ะ อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เราจะมีงานบวชนะคะ ลูกเพจ บวชน้องนาคเณรที่สมัครเข้าร่วมโครงการบวชภาคบวชเณรภาคฤดูร้อนนะคะ
ตอนนี้ก็ สำหรับท่านใดนะครับที่
เดี๋ยวตอนนี้กำลัง
ต้องการจะเป็นท่านนะครับก็เป็นเจ้าภาพ
จัดเตรียมเรียงแถวเพื่อที่จะแห่
นะครับในการ
รอบโบสถ์สามรอบตามประเพณีนะคะ
บวช พระฤดูร้อน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ซึ่ง
นะครับ
แน่นอนเราก็มีทีมงานอีจันนะคะนี่
ก็จะมาแล้วนะครับ
นี่คือทีมแม่ครัวที่นำอาหารเพล
หายไปทุกคน
มาส่งรอถวายเพลในวันนี้ค่ะลูกเพจ
เจอแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวเราชวนมาแห่นาคด้วยกันก่อน
นะ อ่าผู้ปกครองไปต่อไปตามแถว ลูกใครอยู่แถวไหนต่อแถวเลย มองให้ดีๆอ่าหายไปหนึ่ง ไปไหนจ้าหนึ่งคน
เดี๋ยวรอจัดแถวแป๊บหนึ่งนะคะ
เมื่อกี้พบตอนนี้หายไปแล้ว หายไปไหนเอ่ย ถ้าผู้ปกครองเอาคนไหนเอามาคืนด้วยครับ หายแล้วคนนึง ผมไหมเอ็นแบบเอ็นยาก
ขาดหนึ่ง
บอกเอ็นยาก
เด็ก เด็กหาย
อ่ะไปไหนคนนึงครับ
เด็กหายหนึ่ง หายไปคนหนึ่ง
อ่ะหายไปคนสองเลยครับ
น้องน้องนาคเณรนะคะ มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ด
ที่ไหน
คนนะคะ นี่แม่ครัว รับบทคนแห่นาคก่อนหนึ่ง
ใครครับอ่ะถ่ายรูปเลย อ่ะต่อแถวครับต่อแถว
เลิศมาก
หายไปคนนึงนะครับอยู่ไหนเอ่ย
ร่วมบุญก่อน ร่วมแห่นาคก่อน นี่
อ่ะครบไหมเอ่ย
จัดจัดเฟรมภาพแป๊บหนึ่งนะคะลูกเพจค่ะ
นะครับเดี๋ยว
นี่นะ เดี๋ยวเราจะแห่นาคกันนะคะอนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าอีจันเป็นเจ้าภาพผ้าไตร แล้วก็ร่วมกับวัดเกาะสุวรรณาราม จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ
นะครับ
รวมไปถึงสังคมอีจันทุกคนด้วย อย่างที่บอกไปว่าทีมแม่ครัวของเรานำอาหารเพลมาส่งก็คือ
ครับ
สังคมอีจันเนี่ยแหละ ร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะ สมทบทุนกันเข้ามาเป็นร่วมเป็นเจ้าภาพอาหารเพลเพื่อถวายเพลให้กับพระและเณรตลอดระยะเวลา
นี่
สิบห้า วันที่บวชเณรภาคฤดูร้อนที่วัดเกาะสุวรรณารามสายไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม
อ่ะพร้อมไหมครับ
แห่กันแล้วนะจ๊ะ
ถ้าพร้อมนะครับ
อนุโมทนาสาธุกันนะคะ
ไปได้เลยครับ ทำเสร็จไปเลย
ไป แห่แบบไม่มีเพลง
ระหังสัมมาสัมพุ
สวด สวดมนต์ สวดมนต์
ทโธ วิช จารณสัมปันโน
ก็แห่สามรอบนะคะตามประเพณีเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เปิดเพลงให้ครื้นเครงแต่ว่าเป็นสวดอิติปิโสแห่นะคะก็จะให้น้องนาคเนนเนี่ยเดินตามหลัง
สุข โต โลกวิ โต
พระ
ภะคะวะติอิติโส
ที่วัดสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ภะ
เดินตามหลัง นะคะซึ่งอีจันก็เป็นเจ้าภาพผ้าไตรทางวัดก็เลยให้เราเนี่ยถือ บาทผ้าไตรตาลปัตรนะคะเดินนำขบวนแห่เนาะ อนุโมทนาสาธุบุญกับลูกเพจทุกคนเลยนะคะที่ร่วมบุญกันเข้ามาเป็นเจ้าภาพถวายเพลนะคะยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะให้เห็นบรรยากาศนะว่าบวชน้องนาคเนนเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปดูพาไปดูอาหารเพลที่เราจัดเตรียมมานะคะพี่บุษราคำสวัสดีค่ะ ไปร่วมทำบุญถวายผ้าไตรที่วัดมาแล้วอนุโมทนานะคะพี่บุษราคำ สามรอบค่ะ อ่าเดี๋ยวเรารอ ให้ผ่านขบวนนี่นะคะก็จะมีพระคุณเจ้านะคะบวชสวดอิติปิโสนำน้องนาคเนนนี่นาคเนนตัวจิ๋ว อายุน้อยสุดหกขวบเท่านั้นเองน้องชีนหกขวบนะคะ นี่นี่ก็เป็นครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของน้องนาคเนนก็จะมาเดินตามหลังขบวนแบบนี้แล้วก็ถือผ้าไตรที่เป็นของลูกหลานของตัวเองคนละผืนด้วยเนาะร่วมกันนะคะนี่แม่แม่ก็มาร่วมบุญนะคะแล้วก็ร่วมเดินแห่นาคเนนด้วยกันด้วย แดดร้อนนิดนึงวันนี้แดดร้อนหน่อยเนาะ ป่ะ นี่ป่ะเดี๋ยวเรา ไปดัก พาแอบทางลัดไปดัก ไปดักหน้าขบวน ใช้สูตร ใช้ทางลัดมา
ตโร
<laughs> ใช้ทางลัดมาโดยที่ไม่ต้องอ้อมจ้ะ
วะอนุตต โร
<laughs>
ริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสส
ตึงตึงตึง รอบที่สองนะคะผ่านไปแล้วหนึ่งรอบ
ติสวากขาโตภะคะวะตา
<coughs>
ธัมโมสังโฆ
สงบเสงี่ยมสุดๆเลยนะทีมแม่ครัวเราอะ
เอหิโก
<laughs> แซวกันเองหนึ่ง นี่นะคะ กำลังแห่น้องนาคเนนค่ะลูกเพจนี่น้องๆนอนเมื่อคืนเด็กๆนอนกันนาคเนนนอนกันที่วัดเลยนะคะ แล้วก็ตอนเช้า พระอาจารย์หลวงพี่ที่เป็นพระพี่เลี้ยงก็จะปลุกมาสวดมนต์ทำวัดเช้าด้วยแบบนั่งสวดมนต์กับทางพระด้วยเนาะแล้วก็มาฝึกสวดมนต์ฝึกไหว้พระนะคะ ตัวเล็ก ไปนี่นะคะ นี่รอบที่สองแล้ว รอบที่สองแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวพอ วนครบสามรอบ ก็จะ เป็นพิธีมอบผ้าไตร แต่เรา จะไม่วน เราจะใช้ทางลัด ด้วยการไปดักรอเหมือนเดิม <laughs> ค่ะ พาลูกเพจมาดักรอนะคะ ไงเราเราใช้สูตรเราใช้สูตรจ้าเอ๋ <laughs> ลัดมา ทีมบอกว่ามุมกล้องสุดยอดเพราะว่าลัดมาค่ะลัดมา นี่ ดูน้องนาคเณรสิน่ารักน่าเอ็นดูเนาะลูกเพจเนาะอย่างที่บอกว่าฤดูร้อนหรือว่าปิดเทอมใหญ่เนี่ยค่ะ ใครที่บ้านไหนมีลูกชายหลานชายเนาะผู้ปกครองก็อาจจะถามความสมัครใจก่อนว่า เขามีบวชภาคฤดูร้อนนะมีในที่ต่างๆหลายต่างจังหวัดก็มีเนาะ ว่า อยากจะมาบวชไหมเพราะว่าเด็กๆทั้งยี่สิบเอ็ดคนนาคเณรทั้งยี่สิบเอ็ดคนเนี้ยค่ะสอบถามกับครอบครัวก็บอกว่าน้องๆสมัครใจนะคะบางคนอ่ะเคยมาบวชแล้วด้วยเมื่อปีที่แล้วพอวันนี้ปีนี้รู้ว่า เขามีจัดบวชอีกก็บอกคุณแม่เลยว่าเดี๋ยวจะขอมาบวชฤดูร้อนเหมือนเดิม ได้
ภะคะวะโต
รอบที่สามนะคะรอบที่สาม
สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน
เราก็จะพาเดินลัดแบบนี้แหละนะลูกเพจนะให้ครบรอบเลยนะคะ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
นี่นะคะ
สาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคา
วนสักรอบ <laughs> พี่อารมณ์ฮอต
นิอาตปุริสปุคลาเอ
ไม่ใช่น้องไม่ใช่แบบไม่วนพี่อารมณ์ฮอตแต่ว่าน้อง
สะภะคะวะโต
พาเดินให้ทันขบวนไง
สาวกสังโฆ อาหุ
ก็เลย
โย
ใช้เส้นทางพิเศษนิดนึง
ปาหุ โย ทักขิ
ลอดใต้โบสถ์ไปนะคะ
อัญชลีกรณิโย
นี่นะแห่นาคเณรของเราไม่ได้เปิดเพลงเนาะแต่ว่าบวชเอ่อสวดบทอิติปิโสนะคะแล้วก็เดิน
ปฏิปันโน ภะคะวะโต
วนรอบโบสถ์นะคะ
สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
โอเค
สาวกสังโฆ
ต่อไป รอบที่สามต่อไปรอบสุดท้ายและ
ยปฏิ ภะคะวะโต
ใช่แล้วหนูจะพาทุกคนเข้าทางลัดเหมือนเดิม
สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะ
เข้าทางลัดเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะโดนลูกเพจแซว ว่าวนสักรอบ <laughs> โดนพี่อารมณ์ฮอตแซวแล้วหนึ่ง
ปุริส
นี่ไงเห็นไหม
ปุคลาเอสะภะคะ
เราก็จะมาทันขบวนพอดีเลยค่ะ
สาวก สังโฆ
นี่รอบที่สามนะคะ
อาหุเนยโย ปาหุเนยโย
ก็จะมีทีมงานอีจันที่เป็นทีมแม่ครัวเนาะวันนี้
ชาลีกรณิโย
มาเป็นตัวแทนแห่นะคะ
อนุตต รังปุญญาเขตั
เนโนน้องนาคเนนสิลูกเพจน่าเอ็นดูเนาะตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะที่มารายงานตัวนะคะแล้วก็ปลงผมนาคเนนทุกคนน่ารักน่าเอ็นดูหมดเลย คุณพ่อคุณแม่ก็มารอที่วัดตั้งแต่เช้าแล้วนะวันนี้เพราะว่าจะได้บวชลูกหลานตัวเองแล้วค่ะหลายๆคนก็บอกว่า น้องเพิ่งเคยบวชครั้งแรกคุณพ่อคุณแม่ก็ทั้งตื้นตันใจทั้งตื่นเต้นด้วยเป็นห่วงลูกแต่ว่าคุยแล้วน้องบอกอยู่ได้สบายมากนะคะเมื่อวานที่สอบถามกันเหมือนเด็กๆเขาเข้าหากันได้ไวด้วยแหละเขามาเจอกันเขาก็แนะนำตัวทักทายกัน แป๊บเดียวเขาก็คุ้นเคยกันแล้วค่ะคุยกันได้เลยเนาะ ทางลัดเหมือนเดิมค่ะ สามรอบค่ะ ครบแล้วสามรอบ
เอาขึ้นข้างบนเลย ครบสามรอบแล้ว กล้องขึ้นไปครับขึ้นไปถ่ายข้างบนกล้อง
ขึ้นก่อน
อ่าค่อยๆเดินนะเดินเป็นแถวนะจะได้ รูปสวยนะ
ป่ะ
อ่า เดินเป็นแถวกันขึ้นไปเลย
เดี๋ยวขึ้นเอาผ้าไตรมาไว้ข้างบนนะคะ
อ่า
พี่ปรางเท่มากใช่ไหมคะมันร้อนค่ะพี่อารมณ์ร้อนแดดแรง
มาเป็นแถวนะ
สวยมากนางฟ้าหน้านาคของ
มาเป็นแถว
เอามา
เราหน้านาคเนน
ขึ้นเลยครับขึ้นขึ้นเลย
เข้าบนไปเลย
เข้าเลยค่ะ
อ่า ตอนนี้แห่ขบวน เสร็จ
เอา
<laughs>
เสร็จเรียบร้อยนะ
นาคเนนนาคเนนน้อย
รอ
รถ
ขึ้นมาเลยครับ
รถ
นี่ขึ้นมาแล้วสวัสดีค่ะ
เอานาคน้อยขึ้นมาด้านบนก่อนนะครับ
นาคน้อยขึ้นมาเลยครับ
เอานั่งเช็คชื่อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปอาบน้ำ อาบน้ำมาให้เรียบร้อยนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยว
นี่น้องชิน
เราก็มากันอีกรอบหนึ่งนะครับเวลาสิบนาฬิกา
ตัวเล็ก ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยครับพี่ขอถ่ายถ่ายรูปแป๊บนึงชินถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ก็จะมีพิธีมอบพระไตรนะครับให้กับ
โอเค
นาคน้อยทุกท่านนะครับที่จะ
มองกล้องเร็วมองกล้องเร็ว
เข้าบรรพชา
ชินหกขวบเล็กสุด
เป็นสามเณรนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้
<laughs>
นะครับ
นี่น้องชินหกขวบอะ
ครบไหม
อ๋อที่น้องบอกนะ
เล็กสุดอะที่นอนเมื่อวานเห็นดู
อ่ะ
เล็กสุดหกขวบค่ะ
มาครับนาคน้อยมาครบไหมครบแล้วเดี๋ยว
มากับพี่ชายเขาอะน้องฮามือฮานือ
ห้าม
ชินกับฮานือ
ขึ้นมาครับขึ้นมาเลย
ไปตกเก็บตัว
อ่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับพักผ่อน
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรียก
ป่ะแห่เสร็จแล้วเดี๋ยวให้น้องๆมา
พี่ ท่านอาจารย์
นั่งรวมก่อนเดี๋ยวเช็คชื่อรายงานตัวก่อนนะคะเช็คชื่อรายงานตัวให้เรียบร้อย
ท่านอาจารย์ผู้บริหารเรียนเรียนน้อยขึ้นมาด้านบน
เช็คชื่อเสร็จแล้ว
นะครับต่อนะครับ
จะให้
ในพิธีมอบพระไตร
นาคเนนไปอาบน้ำ
นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยว ก็ประมาณสิบโมงจะเป็นพิธีมอบผ้าไตรนะคะ
ถ้า เราไปที่เรียบร้อย นะครับ
ทำไมช่องชื่ออีจันเดี๋ยวรอป้าจันมาเดี๋ยวถามป้าจันนะ เจ้าของใช่ใช่รอป้าจันมาถามป้าจันได้เลยนะ นักเรียนถามว่าพี่ทำไมช่องชื่ออีจัน
อ่าครับก็นี้
ไม่รู้จะเล่ายังไงเลย
เรียบร้อยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่จันมาตอบละกันให้ป้าจันมาตอบน้องๆนี่ เมื่อวานเนี้ยตอนแรกเขาก็ทักทายกันปกตินะแต่ตอนเนี้ยดูสนิทกันแล้วเนี่ย
อ่า ฟังพระอาจารย์เนาะ
อาบน้ำ อาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อน โอเคเสร็จแล้วพิธีแห่เดี๋ยวตอนมอบพระไตรเดี๋ยวลูกเพจกลับมาเจอกันอีกรอบนึงนะคะแล้วเดี๋ยวมาร่วมงานบวชน้องนาคเนนกันค่ะ
ไปอาบน้ำกันเหรอ
ปล่อยแถวปุ๊บลุกปะ เยอะ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันตอนเริ่มพิธีบวชแล้วกันเนาะเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึงนะคะลูกเพจมาร่วมบุญอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ
เสร็จแล้วก็มารับผ้าไตร